สวัสดีนักเรียนที่กำลังเรียนวิชาเสริมสร้างพลังคิดคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ สำหรับวันนี้เราก็มาจนถึงกิจกรรมที่เจ็ดแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่าจำนวนที่มีสองหลักและสามหลักที่สร้างจากเลขโดดสามตัวนะคะ กิจกรรมนี้เขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะนักเรียนก็มาดูค่ะ เขาให้เรากำหนดเลขโดดที่ไม่เท่ากับศูนย์ สามตัวนะคะอย่างเช่นเลขสองเลขห้าเลขแปด แล้วก็นำเลขสามตัวนั้นมาสร้างเลขที่มีสองหลักนะคะโดยมีเงื่อนไขนิดนึงว่าจะไม่ใช้เลขที่ซ้ำกันนะคะก็คือสร้างสองหลักก็สองคู่กับห้าก็เป็นยี่สิบห้า สองคู่กับแปดเป็นยี่สิบแปด ห้าคู่กับสองก็เป็นห้าสิบสอง ห้าคู่กับแปดเป็นห้าสิบแปด แปดคู่กับสองเป็นแปดสิบสองแล้วก็แปดคู่กับห้าเป็นแปดสิบห้านะคะ อันนี้ครูไม่ได้ใบ้หวยนะเลขโดดสามตัวนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องไปซื้อหวยนะคะ เอามาดูค่ะต่อมานะคะในกิจกรรมนี้ก็ให้เราทำอะไรต่อนะคะ เลย อ่ามีอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะคะข้อแรกค่ะให้นักเรียนนำผลบวกของจำนวนทั้งหกนะคะ แล้วก็หาผลบวกของเลขโดดสามตัวแรกที่กำหนดขึ้นนะคะ ข้อสองให้นักเรียนหาความสัมพันธ์ของผลบวก ของจำนวนทั้งหกและก็ผลบวกของเลขโดดสามตัวนะคะในข้อหนึ่งนะ ข้อที่สามให้นักเรียนกำหนดเลขโดดเองนะคะ กำหนดเลขโดดสามตัวที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะแล้วก็ดำเนินการตามข้อหนึ่งและข้อสอง ข้อสี่นะคะนักเรียนสร้างข้อความคาดการณ์จากข้อค้นพบที่ได้ นะคะข้อสี่นี่ก็คือนักเรียนสามารถยกความสัมพันธ์จากข้อสองเนี่ยมามาเขียนให้เป็นทางการนะคะส่วนข้อห้าให้เราพิสูจน์ข้อความคาดการณ์ในข้อที่สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะจงหาผลบวกของจำนวนทั้งหกที่สร้างได้และผลบวกของเลขโดดสามตัวเดิมนะคะเดี๋ยวครูจะขอเอาโจทย์มาวางนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าเลขโดด สามตัวแล้วก็เลขสองหลักหกตัวนะคะคืออะไรบ้างอ่ะขั้นแรกมาหาผลบวกของจำนวนทั้งหกก่อนก็นักเรียนก็เอายี่สิบห้า บวกยี่สิบแปดบวกห้าสิบสองนะคะบวกห้าสิบแปดบวกแปดสิบสองบวกแปดสิบห้าบวกกันหมดหกตัวเลยนะคะก็จะได้คำตอบเป็นสามร้อยสามสิบนะคะและก็ผลบวกของเลขโดดสามตัวเดิมก็เอาสองบวกห้าบวกแปดนะคะ ก็จะเท่ากับสิบห้า ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตค่ะผลบวก ของเลขหกตัวบนก็คือสามร้อยสามสิบส่วนเลขสามตัวล่างก็คือสิบห้า นะคะเราจะมาดูความสัมพันธ์ของอันนี้นะคะ อ่ะไป ข้อสองจงหาความสัมพันธ์ของผลบวกของจำนวนทั้งหมดนี้กับผลบวกของเลขโดดสามตัวเดิมนะคะเมื่อกี้เรามีจำนวนแค่ชุดเดียวนะคะเลขโดดสามตัวแค่ชุดเดียวนักเรียนยังไม่มองเห็นความสัมพันธ์ของมันนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะจำนวน สี่ชุดนะคะเลขโดดสามตัวสี่ชุดนะคะแล้วเราจะมาดูกันว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ ตัวแรกค่ะครูกำหนดเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้านะคะก็จะได้เป็นสิบสาม สิบเก้า สามเก้า สามสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสามแล้วนักเรียนก็หาผลบวกนะคะ ผลบวกของเลขสามตัวบนคือสิบสามแล้วก็เลขหกตัวล่างเป็นสองร้อยแปดสิบหกนะคะ ชุดที่สองครูกำหนดหกแปดสองนะคะก็จะได้เป็นหกสิบแปด หกสิบสอง แปดสิบหก แปดสิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปดนะคะเลขหกตัวล่างแล้วก็เราก็หาผลบวก นะคะเลขสามตัวบนบวกกันได้สิบหกค่ะส่วนเลขหกตัวล่างได้เป็น สามร้อยห้าสิบสองนะคะ อ่าแบบที่สี่ นะคะครูกำหนดสี่เจ็ดหกนะคะก็จะได้เป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบหก เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบหก หกสิบสี่และหกสิบเจ็ดเราก็หาผลบวกอีกค่ะ เลขสามตัวบนนะคะครูบวกได้สิบเจ็ดส่วนเลขหกตัวล่างครูบวกได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ อ่าแบบสุดท้ายด้วยความรวดเร็วเอาเลขง่ายๆนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะก็จะได้เลขหกตัวล่างเป็นสิบสอง สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ดและสามสิบสองนะคะบวกกันง่ายๆเลยเอาเลขน้อยก็บวกกันเร็วนะคะ ได้เลขสามตัวบนบวกกันได้หกแล้วก็เลขหกตัวล่างบวกกันได้หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะใครจะเอาจำนวนในกรอบสีฟ้าของครูไป ใส่ในข้อที่สามก็ได้นะคะ พยายามสลับอย่าให้เหมือนกันนะ ทีนี้ค่ะจากกิจกรรมที่หกนะเราได้ว่าเป็นสิบเอ็ดเท่าถูกไหมคะเราลองเอาไปหารดูซิเอาสองร้อยแปดสิบหกไปหารสิบสาม สามร้อยห้าสิบสองไปหารสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบสี่ไปหารสิบเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสองไปหารหกพบว่าเป็นยี่สิบสองเท่าหมดเลยนะคะตัวเลขข้างล่างเป็นยี่สิบสองเท่าของตัวเลขข้างบนหมดเลยดังนั้นนักเรียนก็สรุปได้เลยว่า ผลบวกของจำนวนที่มีสองหลักหกจำนวนที่สร้างนะคะเป็นยี่สิบสองเท่าของผลบวกของเลขโดดสามตัวเดิมนะคะ อ่าอันนี้ข้อสามนะคะให้นักเรียนกำหนดเองนะคะ อันนี้อาจจะลำบากที่ครูนิดนึงนะคะครูอาจจะตรวจ เยอะนิดนึงนะคะ ข้อสามกำหนดเลขเองนะคะ โอเคครูข้ามนะ มาดูข้อสี่ค่ะ ให้สร้างข้อความคาดการณ์จากข้อค้นพบที่ได้ก็คือยกความสัมพันธ์จากข้อที่สองมาเขียนให้เป็นทางการนะคะก็เขียนได้เป็นผลบวกของจำนวนที่มีสองหลักหกจำนวนที่สร้างจากเลขโดดสามตัวที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะจะเป็นยี่สิบสองเท่าของผลบวกของเลขโดดสามตัวนั้น นะคะ เขียนนักเรียนจะเขียนให้ต่างจากครูก็ได้นะคะคิดเองก็ได้นะคะให้มัน มีความหมายเป็นในเดียวกันแบบนี้นะ มาดูข้อห้าเลยค่ะ จงพิสูจน์ว่าข้อความคาดการณ์นั้นเป็นจริงนะคะ อ่าเราเรียนการพิสูจน์มาทั้งหมดหกกิจกรรมแล้วนะคะหลักของมันก็คือ สมมุติให้จะได้และก็ดังนั้นนะคะ สมมุติให้อะไรเราก็มาดูลักษณะของจำนวนในโจทย์ของเราจำนวนในโจทย์ของเราก็คือเลขโดดสามตัวแล้วก็สมมุติให้ อ่า A B C เป็นเลขโดดที่ไม่เท่ากับศูนย์แล้วแต่นักเรียนนักเรียนจะใช้ อ่า M N P ก็ได้นะคะ นะคะหรือ Z หรือ Y ขอไม่ใช้ X นะเดี๋ยวมันงงกับเครื่องหมายคูณนะคะ อ่ะ ทีนี้พอได้เลขโดดสามตัวแล้วก็หาเลขสองหลักที่มีทั้งหมดหกจำนวนถูกไหมคะนักเรียนจะเขียนเลขสองหลักนักเรียนไม่เขียน A B A C B A B C C A C B นะคะเพราะว่าถ้าเขียนอย่างนั้นมันคือการนำตัว A B นี้มาคูณกันมันจะไม่ได้เป็นเลขหลักนะคะเลขสองหลักมันประกอบด้วยเลขหลักสิบและเลขหลักหน่วยนะคะเลขข้างหน้าจะเป็นหลักสิบนักเรียนก็ต้องให้ค่าของมันด้วยโดยการเอาไปคูณด้วยสิบถูกไหมคะเลขหลักหน่วยรวมกับเลขหลักสิบก็จะเป็นค่าของเลขนั้นดังนั้นเวลาเขียน นะคะให้นักเรียนเติมสิบ ไปคูณตัวหน้าเห็นไหมคะครูจะเขียนเป็น สิบ เอ บวก B ข้างหลังเป็นหลักหน่วย สิบ เอ บวก C สิบ บี บวก A สิบ บี บวก C สิบ C บวก A แล้วก็ สิบ C บวก B ได้ไหมคะยกตัวอย่างเช่นสิบสาม ก็มีเลขหนึ่งกับเลขสามเลขหนึ่งตัวหน้าก็คือคูณด้วยสิบเลขสามตัวหลังก็คือเอาไปรวมกับเลขตัวหน้าถูกไหมคะหรือยี่สิบแปดเลขสองตัวหน้าก็ต้องคูณกับสิบนะคะเลขแปดตัวหลังก็ไปคูณกับยี่สิบเป็นยี่สิบแปดนะคะ ทีนี้ก็หาผลบวกของจำนวน เลขสองหลักทั้งหกจำนวนนะคะ นักเรียนก็ยกมารวมกันเลยนะคะ คุณครูจะขยับมาข้างหน้านิดนึงนะคะ มันจะตกเฟรมถ้าครูไม่เลื่อนมานะคะ ก็นำ สิบ เอ บวก B สิบ เอ บวก C บวก สิบ B บวก A บวก สิบ B บวก C บวก สิบ C บวก A บวก สิบ C บวก B นะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลค่ะ เลขตัวไหนที่มี A เหมือนกันนักเรียนก็บวกกันได้เลย B เหมือนกันบวกเลย C เหมือนกันบวกเลยนะคะ สิบ เอ บวกกับ สิบ เอ ได้ ยี่สิบ เอ บวก หนึ่ง เอ เป็น ยี่สิบเอ็ด เอ บวกอีก หนึ่ง เอ เป็น ยี่สิบสอง เอ นะคะ B บวก สิบ B บวก สิบ B บวก B เป็น ยี่สิบสอง B C บวก C บวก สิบ C บวก สิบ C ก็เป็น ยี่สิบสอง C นะคะ ยี่สิบสอง เหมือนกันนักเรียนดึงตัวร่วมนะคะ ได้เป็น ยี่สิบสอง คูณอยู่กับ A บวก B บวก C ซึ่งเป็น ยี่สิบสอง เท่าของผลบวกของเลขโดดสามตัว นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ยกถ้อยคำในข้อที่สี่มาเขียนได้เลย ผลบวกของจำนวนที่มีสองหลักหกจำนวนที่สร้างจากเลขโดดสามตัวที่ไม่เท่ากับศูนย์นั้นเป็น ยี่สิบสอง เท่าของผลบวกของเลขโดดสามตัวนั้นนะคะ นักเรียนอาจจะลองเอาไป คิดดูเพิ่มเติมนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครมีข้อสงสัยให้ถามได้ในแชทนะคะ คุณครูก็จะจบกิจกรรมที่เจ็ดไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ